ChefMan มันส์ซิเชฟ
เฮ้ยชั่วฮะชั่ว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 
错错错！
ข้าเป็นใครและใครเป็นข้าและเจ้ามาจากไหน แต่แน่นอนครับข้าคือเชฟแมนรายงานตัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ChefMan มันส์ซิเชฟมันส์ซิเชฟครับ เป็นรูปแบบการนำเสนอทดลองและสาธิตนำสิ่งต่างๆ รอบตัวครับ วัตถุดิบ everything jingle bell
Jingle bell jingle bell แมวแล้วกินมาทูเทพ
มารังสรรค์ให้กับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญครับเป็นเวลา4 เดือน รายการของเราไม่ใช่รายการอาหาร แต่วันนี้ครับจะมีอะไรที่สุดติ่งกระดิ่งแมวมานำเสนอธรรมดาไม่ได้เว้ยธรรมดาไม่มีเว้ยในรายการนี้ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยดีกว่าฮะไป โอ้ยคุณผู้ชมอากาศโคตรจะร้อนเลยไปไหนมาไหนแค่ก้าวเท้าออกมานี่ก็เจอคนบ้าเต็มไปหมดแล้วเฮ้ยอะไรวะส่งมาในนี้มีถั่วไหม
มีถั่วไหม
มีเงาะว่ามีเงาะว่า
เอาถั่ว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 
ไม่ส่งมาไอ้นี่ตายไอ้นี่ตายโอ้ยจะบ้าเหรอยิ่งร้อนคนก็ยิ่งเป็นบ้า แต่วันนี้ฮะเชฟแมนมีวิธีคลายร้อน เป็นผลไม้ที่เป็นประโยชน์ครับ จะมานำเสนอนั่นก็คือ แตงโมหรือ watermelon นี่ภาษาอังกฤษนี่โคตรเก่งนี่พูดเลย แตงโมนั้นก็จะมีแร่ธาตุมีส่วนผสมพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C B ร่วมแคลเซียมฮะโพแทสเซียมเหล็กฟอสฟอรัสและแมกนีเซียมโอ้โหสุดยอดนี่พูดเลยว่ามีความรู้มากนะฮะสามารถที่จะเรียกได้หลายภาษา ภาษาอีสานเรียกว่าบักโม และก็ภาษาเหนือเรียกว่ามะเตาภาษาใต้แตงจีน มีหลากหลายพันธุ์ครับ ทั้งพันธุ์ที่มีเมล็ดและไม่มีเมล็ด และวันนี้ครับผมจะมานำเสนอนั่นก็คือการผ่าการเฉาะการรับประทานแบบง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวัตถุดิบกันดีกว่า ไป
ไปเลยไปดิไป
ลำระบำชาวเกาะไทยละ ไทย โอ้ยใครมาใส่แล้วข้อแขนอีกวะเนี่ยนี่ไงวัตถุดิบแน่นอนครับวัตถุดิบหลักของเรานั่นคือแตงโมโอ้ใฝ่ฝันมานานแล้วอิจฉาดิโตโน่อิจฉาดิ โอ้ยคนละแตงโมวัตถุดิบต่อไปครับนั่นก็คือมีด มีทั้งไซส์เล็กและก็ไซส์ใหญ่ นี่เขียงเอามาถูแตงโม แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะก่อนที่จะเอามารับประทาน ต้องเอาแตงโมไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน ขั้นตอนแรกครับนำมีดอันใหญ่มาผ่าครึ่งซีกก่อนผ่าครึ่งแนวนี้นะฮะผ่าครึ่งแนวนี้นะฮะ โอ้โห นี่เราได้มาครึ่งซีกอย่างนี้แล้วนะฮะผ่าเป็นแว่นฮะ ใครจะผ่าแบบไหนก็ผ่าเถอะคุณผู้ชมแต่มันเป็นสไตล์ของเชฟแมน <laughs> เป็นแว่นอย่างนี้ออกมาป๊าบเขาให้ผ่าออกเป็น4ส่วนฮะคุณผู้ชม เอาละครับผมผ่าไป4ส่วนเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นซีกครับที่คุณผู้ชมผ่ากันรับประทานเป็นประจำนะฮะซึ่งก็มันจะทำให้แบบเวลาการกินมันจะเยอะสมมุติว่าเรากินจนถึงส่วนนี้แล้วนะฮะบางคนเนี่ยก็จะกินโอ้โหอร่อยมากเห็นไหมไอ้ตรงด้านข้างเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะใช่ไหมฮะ เต็มหน้าไปหมดเลยมันก็จะเลอะนะฮะแก้มเกิมมันจะไปหมดเลยและวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเชฟแมนจะนำเสนอการกินแบบไม่เลอะฮะเอามาวางอย่างนี้แล้วก็ผ่ามุมทั้งสองข้างออกไปนี่คิดได้ไงวะสุดยอดอ่ะแล้วก็มันจะมีเหลือไว้เป็นสำหรับไว้จับอย่างนี้ฮะ เราก็สามารถรับประทานได้เลยโดยที่ไม่เลอะทำไงรู้ไหมทานให้ดู พอรับประทานหมดเสร็จเรียบร้อยก็จะมีแต่ฐานอย่างเดียวนะฮะมันก็จะไม่เลอะบริเวณปากแล้วล่ะยังดูไม่ทันผมจะทำให้ดูครับนี่
ง่ายๆครับผ่าด้านซ้าย และด้านขวาออก เหลือแค่ตรงกลางครับ
นี่ฮะ มันก็จะไม่เลอะละ นอกจากแตงโมจะมีความชุ่มฉ่ำน้ำจะเยอะแล้วเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำลดความอ้วนครับต้านอนุมูลอิสระและที่สำคัญครับลดอัตราการเกิดโรคมะเร็งและโรคหัวใจอีกด้วย โคตรเยอะและนี่คือการผ่าแตงโมแบบไม่ต้องเลอะในวิธีของเชฟแมนแต่ฮะคุณผู้ชมฮะอีกครึ่งซี่ทำไงวะเครื่องนี้เหรอไม่ได้เดี๋ยวเสียดายผมมีวิธีการผ่าแตงโมอีกวิธีหนึ่งในสไตล์ของเชฟแมนไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและไม่มีใครทำเริ่มแรกเราผ่าจากด้านขวาก่อนหรือด้านซ้ายก็ได้แล้วแต่ถนัดผ่าเข้าไปป๊าบเขาให้ฮะ นี่ เรื่อยๆครับจนสุดทางด้านซ้ายฮะผ่าเรื่อยๆฮะแนวนี้เสร็จเรียบร้อยครับมาหมุนมาทางด้านนี้ฮะเพื่อจะเป็นการผ่าครับแนวนี้อีกแนวหนึ่งนะครับก็ตามแนวไปเรื่อยๆนะฮะก็ให้เป็นหมากรุกครับคุณผู้ชมฮะง่ายๆฮะ และในการหั่นแบบนี้ยังช่วยทำให้คุณผู้ชมได้รับประทานได้ง่ายขึ้นอีกด้วยฮะเพราะมันเป็นสเต็กเป็นชิ้นๆนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู สามารถที่จะหยิบจับขึ้นมาฟ้าเป็นชิ้นๆอย่างนี้ฮะเป็นชิ้นๆอย่างนี้นี่นะฮะหลายชิ้นด้วยกันนี่มันหยิบจับง่ายครับที่บ้านคุณมีปาร์ตี้คุณก็สามารถที่จะผ่าเป็นชิ้นๆและเรียงไว้ที่จานได้หรืออาจจะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยง่ายต่อการรับประทานด้วยนี่เดี๋ยวผมทานให้ดูไหม สุดยอดมากเป็นไงล่ะวันนี้นำเสนอฮะการผ่าแตงโมรับประทานง่ายๆ2วิธีด้วยกัน ก็นำไปใช้ได้นะครับที่บ้านของคุณได้เช่นเดียวกันนะครับและนี่คือการผ่าการกินแตงโมแบบง่ายๆในสไตล์ของเชฟแมนสุดติงกระดิ่งแมวกินเลยดีกว่า อร่อย ทัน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 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับว้ายทางนี้สวัสดีครับสวัสดีครับกับข่าวงามๆครับผมพบกันเหมือนเดิมครับในช่วงของข่าวมันกันเหมือนเดิม วันนี้จะมานำเหนอเกี่ยวกับข่าวในหัวข้อที่ว่าการรณรงค์ใส่ใจนม ถ้าพูดถึงเรื่องนมนี่เพราะผมเชี่ยวชาญมากไม่ว่าจะเป็นมัธยมอนุบาลหรือว่ามหาลัยทำมาหมดแล้ว <laughs> แต่ข่าวนี้ฮะประเทศฝรั่งเศสครับตามรายงานข่าวมีบอกว่ามีกลุ่มหญิงสาวครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเกย์กระเทยมาร่วมรณรงค์ครับอยู่ด้านหน้าของหอไอเฟลกลางกรุงปารีสครับเพื่อร่วมแคมเปญของสมาคมพริ้งบาบาซ่านั่นเองซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่สนับสนุนงานวิจัยเพื่อสุขภาพของเต้านมฮะเพื่อเป็นการเตือนครับผู้คนให้ตระหนักถึงภัยมะเร็งเต้านม สุดยอดมากที่ปัจจุบันนี้นะฮะมะเร็งเต้านมมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ในโลกในขณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งข่าวนี้นะครับผมจัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาฮะทางด้านนางแคทรีนแคมป์ครับประธานองค์กรพิงบราบราซ่าฮะเปิดเผยว่าในงานนี้นำหญิงสาวทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่า 3,000 กว่าคนเนี่ยนะฮะมีหมดเลยเกย์กระเทย jailbreak แล้วหรือไม่ได้ jailbreak แล้วอ่านออกมาเต้นพร้อมกับประกอบเพลงครับผมวิธีการตรวจมะเร็งฮะบีบนั่นบีบนี่บีบนู่นบีบนี่เอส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 อะไรก็ว่ากันไปรวมถึงครับผม 3,000 กว่าคนฮะก็มีการโปรยเอาเสื้อชั้นในเนี่ยโยนเข้าไปฟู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  3,000 กว่าตัวคุณพระแต่ผมบอกนะฮะว่าถ้าสมมุติว่ามาเกิดขึ้นในเมืองไทยนะผมเป็นคนหนึ่งแหละที่รณรงค์เพราะว่าเพศแม่ก็ถือว่าเป็นมารดาเราถูกต้องไหมเราก็อยากจะให้ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยรณรงค์ด้วยเรียกได้ว่าครับผมสาวๆเหล่านี้ออกมารณรงค์เพื่อที่ให้มวลมนุษยชาติคุณพระได้หันมาดูแลตัวเองฮะเรียกว่าดีมากๆเลยแต่ถ้าเมืองไทยนะฮะมันน่าจะมีบ้างนะจริงๆนะฮะ สุดยอดมากที่พูดเลยว่าใฝ่ฝันมานานแล้วฮะ นี่ โอ้ยว่าแล้วตัวเอง คุณผู้ชมรณรงค์กันบ้างนะประเทศไทยของเราเราได้ไม่มีมะเร็งเต้านมเฮ้ย
เฮ้ยใจไม่กีดแท้
ตัวเองเฮ้ยบ้าเหรอว้ายติดลมเมื่อเบรกที่แล้วไงเราคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห อยากจะบอกว่าติดตามรีรันหรือวิ่งอีกครั้งได้ผ่าน YouTube นะครับ search เลยครับผม ChefMan มันซิเชฟคุณก็สามารถที่จะริมรสความมันและความบันเทิงได้แล้วนะครับเย้แต่น่าเสียดายครับเวลาหมดเวลาถ้าใครมีวิธีที่เจ๋งๆเรียนแบบสุดยอดอ่ะเอามาแชร์ได้ครับผ่านทาง www.facebook.com/thelivingshow channel แล้วก็ติดตามได้ใหม่ครับผมในช่อง The Living Show Channel ครับวันนี้ต้องลาไปแล้วครับกับรายการ ChefMan มันสิเชฟลาอยู่นะแล้วอยู่นะบ๊ายบาย
ChefMan มันส์ซิเชฟ